ไปดูอีกเหตุหนึ่งละกันคุณผู้ชม
อืม
แหมไม่อยากพูดเลย เป็นเหตุการณ์ร้อนในโซเชียลนะฮะ
โอ้น่ากลัวมาก
คือมีหญิงที่เป็นดีเจเนี่ยเข้าไปพักโรงแรม
ค่ะ อืม
โรงแรมเนี่ยโอ้เป็นโรงแรมชั้นดีเลยโรงแรมหรูที่ภูเก็ต
โอ้โฮ ค่ะ
ไปพักเสร็จปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยมีคนเนี่ยใช้คีย์การ์ด
ค่ะ
จะงัดเข้าห้องให้ได้
อืม
เดชะบุญฮะคือดีเจหญิงเนี่ยเขาพบว่าเขาล็อกกลอนไว้สองชั้น
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็มีสติมากที่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเป็นหลักฐานเอาไว้นะ
ถ่ายเสร็จปั๊บ
ค่ะ
ไปรู้ความจริงมาก็คือว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือรปภของโรงแรมล่าสุดเนี่ยตอนนี้รปภคือถูกนำตัวจับได้แล้วนะฮะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไป
อืม ค่ะ อืม
เรื่องของเรื่องต้องเล่าย้อนความกันมาแบบนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมนะฮะทราบว่า
อืม
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยคือสิบตรีคณิสรฮะเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมคนนี้นะฮะ
อืม
ก็คือโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยออกเวรตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็น ออกเวรเนี่ยควรจะกลับบ้านเนาะ
อา
ผลปรากฏไม่กลับบ้านฮะ
ค่ะ
แอบพักที่ห้องทำงานภายในโรงแรมแต่งกายด้วยเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
อืม ค่ะ
และใช้ master key card ของแม่บ้านรายวันที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีหน้าที่เก็บรักษาเนี่ยพยายามไปเปิดห้องพักที่อยู่ใกล้เคียงกับห้องพักผู้เสียหายหลายห้อง
โอ้โฮ
และเดินมาที่หน้าห้องพักผู้เสียหายโดยกดกริ่งเคาะประตูและพูดว่าฮัลโหล
อืม อืม
โอ้พูดว่าฮัลโหลแบบนี้เป็นเราเราก็เสียงสั่นนะฮะ
อา
จากนั้นวิ่งไปแอบตรงมุมห้องและเดินกลับมาใช้กุญแจ master key card เปิดประตูแต่เข้าไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะผู้เสียหายเนี่ยนะฮะใส่สลักคล้องด้านในและดันประตูไว้พร้อมกับส่งเสียงโวยวาย
อืม อืม
ผู้ก่อเหตุจึงหลบหนีไป ทั้งนี้นะครับผู้ก่อเหตุก็ได้ไปลบข้อมูลในวงจรปิดขณะเกิดเหตุแต่โชคดีคือโรงแรมกู้คืนมาได้นะฮะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชิงทะเลนะครับได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาได้พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาพยายามบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนนะครับและก็ให้เดินทางมาศาลในวันนี้นะฮะขณะที่โรงแรมก็มีการบอกเลิกจ้างสัญญากับผู้ก่อเหตุเรียบร้อยนะครับ
อืม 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 คือเมื่อวานตัวคนก่อเหตุเนี่ยเขาก็ไปมอบตัวนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะ
แต่ว่ามันมีคำถามมากมายเลยอะว่า ตัว master key ไปอยู่ที่บุคคลคนนี้ได้อย่างไร แล้วคือประสงค์จะทำอะไรที่มีการไปแบบแตะ
อืม ไป
การ์ดแต่ละห้องเนี่ย
และไปหลายๆห้องด้วย
ค่ะ
ลักษณะเหมือนกล่องสุ่มนะฮะ
อืม
และในขณะเดียวกันในโรงแรมก็โอ้โหจะพูดว่าถึงคราวซวยเลยก็เหมือนก็ต้องไปชดใช้กับไอ้ห้องที่ไปสร้างความรำคาญเขาเนี่ยในหลายๆห้องอีกนะ
ค่ะ โอ้ อกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากัน แต่ว่าเบรกหน้าอันนี้ก็ต้องติดตามในเรื่องของนโยบายเช่นเดียวกันใช่ไหม
แน่นอนนะฮะเราได้ผู้สมัครสสเขตมานะฮะคุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลือเนี่ยมาพูดคุยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ผมว่าในสนามเลือกตั้งของภูมิใจไทยในสนามกรุงเทพผมว่าน่าสนใจ
ค่ะ อืม
เพราะรอบนี้เนี่ยส่งครบทุกเขต
อ่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าแชมป์เก่าเนี่ยอย่างพรรคส้มเนี่ยก็น่าจะต้องอกสั่นขวัญแขวนกันบ้างเพราะรอบนี้ก็ต้องบอกว่าภูมิใจไทยเขามา
ค่ะ อ่า อื
แต่ไม่รู้มายังไง
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมาหรือจะไปยังไงเนี่ยเราเราย้ำกันอีกครั้งนะฮะเราอยากให้คุยข่าวร้อนแบบเข้าใจง่ายแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับว่าคุณอยากรู้อะไรเพราะข่าวในวันนี้คือการสร้างการรับรู้ไปด้วยกันติดตามกันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
Facebook และ YouTube ข่าวร้อนสนามเป้านะครับเราจะมีการตัดช็อตคลิปลงด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมถึงข่าวร้อนอื่นๆที่สนใจเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ
นำเสนอมาได้เลยนะคะคุณผู้ชม
อยาก อยากจะให้พูดอะไรเราจัดให้ได้หมดนะครับในเพจของข่าวร้อนสนามเป้านั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นต่างๆนะคะอันนี้ได้เวลาแล้วใช่ไหมคะวันนี้วันหยุดชดเชยของดิฉันนะคะ
แต่คุณต้องไปซื้อน้ำเต้าหู้อยู่ดีนะ
แน่นอนไม่ลืมหน้าที่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาติดตามฟังนโยบายจากผู้สมัครในเบรกต่อไปงั้นเดี๋ยวเบรกนี้พักกันเลยนะคะเดี๋ยวลาคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> นะ